ครับท่านท่าน นะครับท่าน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 กับท่านรองผู้กำกับนะครับท่านสารวัตรนะครับท่านรองประธานนะครับท่านคณะกรรมการกตตรและที่ปรึกษา ทุกท่านนะครับก็ วันนี้นะครับด้วยเป็นดำรินะครับของท่านผู้กำกับวรศักดิ์นะครับพันตำรวจเอกวรศักดิ์นะครับพิสิทธิ์บรรณาการนะครับว่า เราจะไม่รบกวนพวกท่านหลายๆรอบนะครับก็คือว่าเราจะจัดประชุมนะครับคณะกตตรสนชสงครามนะครับแล้วก็จะมีงานเลี้ยงนะครับโดยที่งานเลี้ยงเนี่ยเราจะ มีทั้งนะครับแสดงความยินดีกับผู้เกษียณนะครับมีทั้งนะครับมอบประกาศเกียรติคุณนะครับโดยท่านผู้กำกับเนี่ยก็ก็มีแนวดำริของท่านว่าเพื่อเป็นการแสดงถึงความขอบคุณจากสนชสงครามนะครับสำหรับท่านที่เคย มอบความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเงินหรือสิ่งของให้แก่สนชสงครามนะครับก็จะจะมอบนะครับโดยจัดพิธีมอบนะครับเราจะไปมอบกันบนเวที นะครับที่โรงแรมเดอะไพรม์นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยก็จะมีนะครับผู้บังคับบัญชานะครับที่มาเป็นเกียรติในพิธีมอบนะครับมีระดับรองผู้บัญชาการสามท่านนะครับมีนะครับ มีมีมีท่านนสองนะครับท่าน พลตำรวจตรีนะครับปิยะตะวิชัยนะครับมีท่านพลตำรวจตรีดรเสรีสมบัติสำรวจกิจนะครับมีท่านพลตำรวจตรีจิรสารแก้วแสงเอกนะครับและมีระดับผู้การสามท่านนะครับก็จะมีพลตำรวจตรีสำเริงสวนทองนะครับแล้วก็มีพลตำรวจตรีปราศัยนะครับอันนี้เนี่ยด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเงินส่วนตัวของผมนะครับผมเป็นประธานก็จริงแต่ผมไม่มีไม่มีอำนาจอนุมัติการใช้จ่ายเงินนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือได้ได้เรียนท่านผู้กำกับและท่านผู้กำกับก็ได้ให้ลงไลน์นะครับลงในห้องไลน์ขออนุมัติการใช้จ่ายเงินทุกครั้งนะครับซึ่งการใช้จ่ายเนี่ยก็อย่างที่ท่านผู้กำกับได้ได้แจ้งที่ประชุมแล้วนะครับก็ จะเป็นในส่วนของการบรรเทาทุกข์นะครับในเรื่องโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนนะครับซึ่งสนเราเนี่ยน่าจะเป็นสนแรกนะครับที่มีโครงการจัดนะครับให้ตรวจโควิดซึ่งตรวจแรกๆเนี่ยไม่ถูกนะครับสมัยแรกๆที่ที่มีการตรวจออกมานะครับเราตรวจโควิดทุกคนนะครับและมีประกันโควิดทุกคนด้วยนะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่มีการทำประกันทุกคนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการบรรเทาทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันนะครับทั้งทั้งตำรวจและประชาชนนะครับและโครงการอื่นๆไม่ว่าจะเป็น ตู้นะครับพ่นฆ่าเชื้อโควิดซึ่งพี่ๆหลายๆท่านก็ได้มาร่วมกันนะครับมอบไปแล้วนะครับก็เชื่อว่า ผลบุญอันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับได้ สุขภาพแข็งแรงนะครับตลอดจนธุรกิจของพวกท่านด้วยนะครับก็จะเห็นว่านะครับทุกๆนะครับทุกๆท่านนะครับในในกลุ่ม สน.ชนะสงครามเราเนี่ยนะครับได้มาทำกุศลร่วมกันนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลพวกท่านนะครับทั้ง เรื่องสุขภาพด้วยนะครับกิจการด้วยนะครับขออนุโมทนาทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ มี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 เรื่องใดเพิ่มเติมไหมครับหรือว่ามีอะไรจะพูดไหมครับ นะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตปิดการประชุมนะครับแล้วก็ขอเชิญทุกท่านที่งานเลี้ยงโรงแรมเดอะไพรม์ครับขอบพระคุณครับ